ไหน ตื่นกันหรือยังครับ แต่ผมเพิ่งตื่น แล้ววันนี้นะครับผมก็มาแล้วสำหรับ skin ระดับ Mythic ของเจ้าตัว JAK 12 ครับ อย่างเดือด นี่คือบอกเลยนะว่าเป็น trailer ที่ดูจากในมือถือเลยนะครับ ซึ่งมันก็ชัดน้อยกว่าดูในพวก YouTube นะครับ เพราะว่าอัดเช้าเกินนะครับผม trailer ยังไม่มานะฮะ โอ้โห ดูครับ สุดจัดนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เจ้าตัว skin ของ JAK 12 ระดับ Mythic นะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะเสีย CP ไปเท่าไหร่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเจ้าตัวระดับ Mythic เนี่ยมันเสีย CP ไปเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเราต้องอัปเกรดอีก แต่คลิปนี้ผมไม่อยากจะเสียเวลาแล้ว เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับใน Lucky Draw นี้เนี่ยมันมีสิ่งที่สำคัญมากๆอยู่อีกหนึ่งอย่างนะครับ และเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากๆนะสำหรับ Lucky Draw เจ้าตัว Mythic นะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของ Echo ครับทุกคนอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมีเรื่องของ Mythic Echo นะครับหรือว่ารางวัลภารกิจ Mythic Echo นั่นเอง คือเราเนี่ยจะได้เป็นเรื่องของ camo นะครับของเจ้าตัวคลิก 6 นะครับ แล้วก็ JAK 12 ที่เราจะมาสุ่มในวันนี้ และผมบอกเลยว่าผมเนี่ยก็มีเจ้าตัว skin ของเจ้าตัว Mythic ของคลิก 6 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมันมาก่อนข้างนานแล้วแหละ แต่ผมขอ spoil ไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าตัวคลิก 6 เนี่ยในระดับ Mythic เนี่ยกลับมาแน่นอนนะครับ และผมก็ spoil ไว้ก่อนเลยน่าจะเป็นวันที่ 9 นะครับผมถ้าคลิก 6 มานะ ก็จะมา return ขายนะครับ แต่ผมบอกเลยนะว่าการที่เราจะได้รับ Mythic Echo เราจะต้องมีทั้ง 2 กระบอกแล้วที่สำคัญเลยต้องอัพไปเลเวล 5 ทั้ง 2 กระบอก และวันนี้ผมจะมาสรุปนะครับว่าจะเสีย CP เท่าไหร่เพื่อที่จะได้รับ camo ลายนี้นะครับ โอเค ผมก็ไม่อยากจะเสียเวลาอะไรมากเลยนะครับผมทุกคนเราเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับ 30 CP แรกครับไป ดูของไปกันพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับ ตัวที่เห็นก็จะเป็นมีดสั้นนะครับผมทุกคนครับ เฮ้ย สวยเนี่ยลวดลายเขาผมติดตั้งไปเลยละกัน ในรอบที่ 2 ก็ 60 CP นะครับ ไปเลยครับปึ๊บเขาให้ก็จะได้เป็นตัว calling card นะครับผม calling card ก็ถือว่าสวยเอาเรื่องนะครับ เพราะว่ามันเป็นระดับ legendary นะ มันก็มีการขยับเขยื้อนของเจ้าตัว calling card อยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็ 100 CP ครับ เฮ้ย เอาว่ะ ชามว่ะเฮ้ย ตัวชามก็ถ้าที่เห็นมันจะเป็น เหมือนช่างมันเถอะ มีลูกแก้วอยู่ข้างในแค่นั้นแหละทุกคน <laughs> มันดูยากเฮ้ย แต่ว่าเฮ้ยสิ่งที่น่าสนใจคือหมุดครับ ทุกคนตัวข้างบนหมุดน่ะโดยปกติแล้วก็คือหมุดธรรมดาเลยแต่ว่า ตัวนี้เป็นหมุดหกเหลี่ยม แล้วก็มีลวดลายเปลี่ยนด้วยนะครับรายละเอียดเล็กๆแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเห็นยากอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็ 250 ครับ ไปเลยครับฮอของเรามาแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยใครบอกไม่สวยผมบอกสวยอะเอาดิโหดูครับเวอร์จัดเวอร์จัดเฮ้ยสวยจริงเนี่ยสาย BR นะครับผมฮอตัวนี้ต่อไปก็ 500 นะครับในรอบที่ 4 นะทุกคนปึ๊บเขาให้ M4 เฮ้ย เฮ้ย เท่เนี่ยโอ้ถ้าไปติด scope แบบเฟี้ยวๆนะอย่างแจ่มบอกเลยว่าสวยมากนะครับ <laughs> คือผมเนี่ยเวลาผมเปิด lucky draw ที่เป็นระดับ mythic เนี่ยผมจะชอบพูดคำว่าสวยบ่อยไปหน่อยนะครับทุกคนก็อย่ารำคาญผมนะ คลิปนี้เนี่ยผมเสียเงิน CCP ให้กับทุกคนนะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆด้วยนะทุกคนนะอย่าลืมนะครับเป็นไงตอนนี้ดูมาถึงตอนนี้แล้วลืมกดไลค์นี่ไม่ได้แล้วนะครับผมต้องเอานิ้วสวยๆหล่อๆทุกคนไปกดแล้วนะตอนนี้ต่อไปก็600ครับ เอาอีกแล้ว มีปีกอีกแล้วครับเหมือน lucky draw 3รอบติดนี่จะเป็นปีกหมดเลยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมฮิตปีกจังเลยตอนนี้ เท่ว่ะแต่เท่ว่ะก็ติดไปเลยแล้วกันต่อไปก็ 1,200 นะครับผมไป โหดูทรงแล้วเกลือว่ะทุกคนก็ได้เป็นร่มนะครับผมส่วนใหญ่เป็นลวดลายไฟหมดเลยนะแล้วผมเป็นอะไรที่ชอบไฟอยู่แล้วนะครับต่อไปก็ 2,000 นะครับปึ้งเฮ้ยเอาว่ะตัวละครออกก่อนเลยว่ะเฮ้ย Artery นะครับผมตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครผู้หญิงที่อยู่ในตรีมผู้หญิงผิวขาวนะครับชุดก็จะออกตรีมแดงนะทุกคนสวยมากนะครับนักล่าในเงามืดมือสังหารระดับตำนานในโลกอาชญากรใต้ดิน ประวัติก็เอาเรื่องนะครับต่อไป 3,000 นะครับ เฮ้ยอันนี้เป็นอะไร Stim Shot ครับผมเอาว่า Stim Shot ระดับ Legendary อีกแล้วคือก่อนหน้านี้เนี่ย Stim Shot ก็มีระดับ Legendary มา1รอบแล้วก็เป็นสีขาวนั่นแหละทุกคนแต่ว่าในรอบนี้เป็นสีแดงอยากกดดูจริงๆว่ามันจะเป็นยังไงนะครับและในรอบสุดท้ายนะครับ CP ที่เราจะเสียก็คือ 4,200 CP ครับเอาให้หนักเอาให้หมดวันนี้ ปึ๊บเขาให้ โอ้โห และยังไงอะฮะและยังไง โอ้อย่างเฟี้ยวอ่ะทุกคน ตัว skin นี้นะครับเท่าที่เห็นก็จะเป็น skin ที่แบบเป็นเรื่องของนกฟินิกซ์นะครับซึ่งเป็นนกอมตะนั่นแหละทุกคนเมื่อกี้ก็เห็นเป็นการเปิดตัวก็ปีกนกมาแปะที่ตาแล้วก็กลายเป็นนกนะครับก็ประมาณนี้แหละทุกคนโอ้โหพอดูข้างในนี่คือแบบสวยมากนะครับดื่มด่ำก่อนได้ปะคือหน้าต่างเนี่ย ได้ปืนกระบอกนี้มาเนี่ยมันก็จะได้เห็นแค่ครั้งเดียวนั่นแหละทุกคนโหเท่ว่ะเหมือนการเปิดตัวแบบว่าซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เท่เกินก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัว Jak-12 - Rising Ashes นะครับว้าวโคตรเดือดโคตรตึงเฮ้ไปครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปในส่วนแรกกันเลยแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ยเสีย CP ไปเท่าไหร่ตอนที่ทุกคนไม่ต้องทำการอัปเกรดนะครับอันนี้คือยังไม่อัปเกรดนะเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะครับและ CP ที่เสียไปทั้งหมดในการสุ่มเท่านั้นนะครับก็เสียไปทั้งหมด 11,940 CP ครับ 11,940 CP นะครับผมทุกคนก็ประมาณ 3,800 ถึง 3,900 นะครับถ้าอ้างอิงจากตัวในเกมนะอันนี้แค่สุ่มนะครับผม <laughs> เกือบ 4,000 นะครับ ตึงจัด โอ้ยกดไลค์กันมาหน่อยทุกคน จะวูบป่ะ ตื่นเช้าไม่พอจะวูบแล้วเนี่ยตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการอัปเกรดวัสดุกันเลยแล้วกันนะครับปึ๊กเขาให้ โอ้โห แต่ว่าจะบอกอย่างนี้ครับ การ์ดของผมเนี่ยมีถึง 880 เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกิจกรรมตอนที่เติมด้วย แล้วก็อัปเกรดกระบอกที่แล้วด้วยนะครับ ผมก็เลยแบบได้การ์ดมา 880 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะคำนวณว่าผมเนี่ยเปิดไปกี่ครั้งนะครับ ที่ผมจะได้การ์ดไปทั้งหมด 880 การ์ดนะครับ โอเคไหมทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ต้องมี 1,760 เนาะทุกคน ไปครับผมเปิด 10 ครั้งในการสุ่มการ์ดก่อนนะครับ โอเค 1 ครั้งนะครับ 1 ครั้ง 10 ครั้งในรอบที่ 2 ครับโอเคก็ยังไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับ 10 ครั้งในรอบที่ 3 ครับ โอ้ส่วนใหญ่แล้วเดืองอะไรวะ ดวงเกลือนะครับผมโอเคต่อไปก็ในรอบที่ 4 ยังไม่ได้ครับ ในรอบที่ 5 ต่อครับ โอเคก็เตรียมกลมไปประมาณรอบที่ 5 รอบแล้วกันนะครับ โดยในตอนนี้ CP ที่ผมเสียไปทั้งหมด 5 รอบใช่ปะตอนนี้เกือบได้เลเวล 5 แล้ว เปิดการันตีอีก 1 ครั้ง แล้วก็เปิดการันตีอีก 1 ครั้ง เลเวล 5 หรือยังเนี่ย โอ้เลเวล 5 ยังไม่ได้ว่ะ ต้องเปิดไปประมาณ 11 ครั้ง เราเปิดไปอีก 1 รอบ ทุกคนอย่าเพิ่งงงนะเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ โอเค ก็ถ้าเป็นการสุ่มของผมทั้งหมดนะครับ ผมก็จะทำการสุ่มไปทั้งหมดประมาณ 10 ครั้งเนี่ย 11 รอบนะครับ งั้นเราก็คูณไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ 1,170 CP อันนี้ผมรวมการันตีไปด้วยนะครับ ก็ตีกลมๆไปในการสุ่มนะครับคร่าวๆนะ อันนี้แล้วแต่ดวงทุกคนอีกทีหนึ่งนะครับ ในการสุ่มการ์ดในการอัปเกรดจนถึงเลเวลที่ 5 เนี่ย ก็จะใช้ CP ไปทั้งหมดประมาณ 12,870 CP นะครับ อันนี้ใช้เพื่อการสุ่มเปิดการ์ดนะครับ อันนี้แล้วแต่ดวงทุกคนเลย เพราะว่าดวงบางคนอาจจะได้ 80 เยอะ 50 เยอะ ก็จะได้น้อย แต่ว่าถ้าใครได้แค่ 10 20 10 20 อย่างเงี้ย มันก็จะเสีย CP มากกว่านี้นะครับ อันนี้ผมวิเคราะห์ไม่ได้นะในการสุ่มการ์ดแบบนี้ และในตอนนี้ก็ CP ที่เสียทั้งหมดในการสุ่มก็อยู่ประมาณ 12,870 CP นะครับ โอเค ผมได้แล้วนะครับ ผมก็ <laughs> เชื่อเอาเรื่องมากตื่นมาก็แบบว่าเหวอเลย CP ที่เสียไปทั้งหมดนะครับผมทั้งการสุ่มการ์ดและก็สุ่มตัวปืนนะครับ รวมกันทั้งหมดอัปเกรดเลเวล 5 นะครับผมก็จะเสีย CP ไปทั้งหมด 24,810 CP นะครับ ก็ตีกลมๆไปประมาณ 25,000 แล้วกันนะครับผมกลมๆไปก่อนนะครับ ขาดเหลือยังไงก็ค่อยไปเติม 25,000 CP ครับ และถ้า 25,000 ถ้าคำนวณจากตัวในเกมนะครับผมก็ประมาณ 8,000 ไปปลายๆถึง 9,000 บาทนะครับ เอาเป็นว่าประมาณ 9,000 บาทแล้วกันโอ้โห เป็นหมื่นเลยเหรอ skin เดียวนี่คือเป็นหมื่นเลยเหรอวะ ไม่หลับไม่จำจริงๆ เดอะ เบส เห็นไหมว่าผมได้ตัว skin ปืนไปแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้อัพถึงเลเวล 5 เนี่ย มันก็ไม่สามารถรับ camo ได้ ลืมไปเลย โอเค ต่อไปก็อัปเกรด mythic กันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะ อัปเกรดเลเวล 1 นะครับ ได้เซตของแต่งนะครับ นี่ อัปเกรดเลเวล1ปุ๊บเราก็จะได้เซตของแต่งนะครับผมนี่ของแต่งมันเห็นไม่ชัดหรอกเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับแล้วก็จะได้โบนัสนะครับเป็นเจ้าตัวสติกเกอร์นะครับผมติดตัวปืนนะแล้วก็มีแค่นี้นะครับสำหรับเลเวล1นะเป็นเรื่องของของแต่งนะครับต่อไปเลเวล2นะครับก็จะเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์สังหารนะครับที่เพิ่มมากขึ้นนะถ้าเราสังหารเพิ่มมากขึ้นสังหารเยอะขึ้นเนี่ยเอฟเฟกต์การสังหารก็จะยิ่งโตมากขึ้นเลยก็ใหญ่มากขึ้นนั่นเองนะครับก็ combo สังหารมีถึง4นะครับอัปเกรดไปเลย นี่คือเลเวล2ในการอัปเกรดตัวปืนนะครับสิ่งที่ได้มาในเลเวล2อีกนั่นก็คือเจ้าตัว charm นะครับผมแต่ว่าดูตรงนี้มันไม่เห็นต่อไปเลเวล3นะครับอัพไปทั้งหมด400การ์ดนะครับผมทุกคน400การ์ดที่จะได้นี่คือเขาเรียกว่านี่ครับถ้าตัวปืนปกติประมาณนี้แต่ว่าพอเราอัปเกรดมาจนถึงเลเวล3ปึ้งเห็นไหม นี่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าอัปเกรดมาจนถึงเลเวล3ก็จะได้เป็นปึ้งนี่ครับเป็นเกราะเจ้าตัวของนกนะครับแล้วก็ได้เอฟเฟกต์ตอน First Blood นะครับ แล้วก็ตัวกรอบตอน First Blood ด้วยนะครับ เป็นไฟเหมือนกันนะครับ แล้วก็อัพไปเลย 400 นะครับ เปิดเขาให้ ต่อไปเลเวล4นะครับ ใช้ไปทั้งหมด 500 การ์ดนะครับ สิ่งที่ได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแสงปากกระบอกปืนนะครับ แสงปากกระบอกปืนก็จะเป็นไฟที่พุ่งออกไปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทดสอบกันด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับผมก็มีตึ้มสีชื่อของเรานะครับ จะเป็นไฟผ่านไปแบบนี้นะครับ ก็อัพไปเลย 500 ครับ จัดไป และสุดท้ายเลยนะครับผมอัปเกรดจนตันใช้ไปทั้งหมด 700 การอัปเกรดนะครับหรือว่าการ์ด mythic นะครับสิ่งที่ได้เนี่ยก็คือโดยปกติแล้ว skin ของเราจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอเราอัปเกรดมาจนถึงเลเวล5นะครับ skin ของเราก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้ครับปึ้งนี่ครับผม เห็นไหมแสงสีก็จะเปลี่ยนไปนะครับนี่ธรรมดาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเลเวล5ก็เป็นปึ้งแบบนี้นะครับ แสงสีก็จะมากขึ้น และที่สำคัญเลยเลเวล5นะครับก็สามารถแชร์ปืนหรือว่า drop ปืนให้เพื่อนได้นะครับและก็มีกรอบไอคอนของเราตอนที่โหลดเกมเข้าเกมนะครับแล้วก็ถ้าเรา MVP ก็จะมีกรอบของ moment ของเราด้วยนะครับก็อัพไปเลย700การ์ด mythic นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับสำหรับการอัปเกรดไปจนถึงเลเวล5นะครับก็ตึงและตอนนี้ Echo ผมก็รับได้เป็นที่เรียบร้อยแต่ว่า Echo เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงตอนนี้คือรีวิวตัวปืนปกติก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของของแต่งกันก่อนดีกว่านะทุกคนจากเลเวล1นะครับในการอัปเกรดของเรานะครับนี่ของแต่งนะครับปากกระบอกปืนนะครับโดยปากกระบอกปืนปกติแล้วมันจะมันไม่เห็นวะเอาเป็นว่าปากกระบอกปืนปกติมันก็ประมาณนี้แหละทุกคนเห็นไหมแต่ว่าพอเราอัปเกรดมาจนถึงเลเวล1ก็จะมีนี่ครับ <laughs> เท่มากขึ้นติดตั้งไปเลยแล้วกันเอาเท่ครับเอาเท่ก่อนแล้วก็ลำกล้องปืนนะครับโอ้โหลำกล้องปืนมีถึง2ว่ะลำกล้องปืนก็คือตรงนี้นั่นเองเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้แล้วกันนะครับ มันเห็นก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอกลองแต่งให้มันยาวๆดูกล้องเล็งไม่มีนะครับต่อไปก็สต็อกนะครับสต็อกมีถึง2นะโดยปกติแล้วสต็อกมันก็สวยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเรามีปึ้ง นี่อันนี้มันก็จะเป็นเหลี่ยมๆหน่อยตึ้มอันนี้อันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็มันสามารถแต่งให้ตัวปืนมันดูเท่ขึ้นได้นั่นเองนะครับโอเคต่อไปก็เป็นเลเซอร์นะครับเลเซอร์มี นี่โหเลเซอร์อย่างเท่เลย อันนี้เป็นขนนกหรือว่าใบไม้วะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเลเซอร์นะทุกคนอาจจะมองยากนิดนึงนะต่อไปก็เป็นใต้ลำกล้องนะครับใต้ลำกล้องเป็นจะงอยเล็กๆนี่ นิดเดียวครับมองก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ magazine นี่แหละน่าสนใจนะครับใน magazine ปกติแล้วมันจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูก่อนนะครับนี่มันจะแบบแหลมๆลงมานะโอเคแต่ว่าพอเรามีของแต่งนี่ครับไอตัวใหญ่คือแบบอย่างเท่เลยไอตัวใหญ่เนี่ยแล้วก็ปึ้ง ไอตัวแหลมก็ยังมาอยู่นะครับมีแหลมกว่านี้นี่ครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับของแต่งของ magazine ต่อไปก็สุดท้ายแล้วเป็น grip นะครับ grip มีอันเดียวเลยมองค่อนข้างยากนะครับก็มันมีแค่ตรงนี้ไอตรงมือจับของเรานั่นเอง ก็แค่นี้เองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเคลียร์ของแต่งก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเข้ามาสู่การปรับแต่งเนี่ยของตัว skin นะครับคือมันก็จะมีนี่เลยนะครับอย่างแรกแสงปากกระบอกปืนนะครับผมแล้วก็ตัวเปลี่ยน skin นะครับนี่ก็จะได้จากเลเวล2แล้วก็ได้จากเลเวล5นั่นเองเดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวผมจะไปรีวิวก็คือผมคิดว่าไม่มีใครอัพถึงเลเวล2หรอกผมจะไปรีวิวตัวปืนเปล่าแล้วก็ตัวปืนที่อัปเกรดจนเต็มนะครับโอเคแล้วส่วนนี้นะครับก็เป็น charm ใหม่โอ้โหคือมันไม่เห็นเว้ย มันไม่เห็นจริงๆช่างมันผมไม่ใส่แล้วโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ทุกคนดูก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวแค่สุ่มมาเลยไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอีกรอบนึงในการอัปเกรดแบบเต็มนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันแบบเต็มอิ่มกันเลยดีกว่าถ้าทุกคนอยากไปรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่าครับ let's go เอาเลยครับ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เลยโอ้โห โคตรเถื่อน โอ้ my god การเปิดตัวแบบอลังการงานสร้างนะครับผมทุกคนครับ โอ้โห สมแล้ว 10,000 บาทแล้วนี่นะครับผมก็เป็น skin ที่ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรมาเลยนะครับนี่เลยโอ้ตอน reload กระสุนเท่มากทุกคน นี่ครับ หูย ถ้าวิ่งนะครับผมนี่มีหลายคนที่ถามผมว่าเฮ้ยพี่ทำยังไงถึงวิ่งแบบถือปืนมือเดียวได้คือมันเป็น skin นะครับนี่เลย ต้องเป็น skin ระดับนี้เท่านั้นนะครับเห็นไหมมันก็จะวิ่งถือมือเดียวนะครับตอนนี้คือฟังเสียงกันหน่อยดีกว่าไหมขอฟังเสียงหน่อย อุ้ยเสียงแบบว่ากังวานอยู่นะ โอ้โหตอน reload นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำไปพร้อมกับการ slow motion เลยแล้วกันทุกคนจะได้เห็นนะครับปึ๊บ โอเค และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าซื้อมาเลยเนี่ยเรื่องของ scope เนี่ยเป็นอะไรที่โกงติดตัวของปืนระดับ mythic อยู่แล้วนะครับ แล้วนี่คือ scope นะครับผมของปืนที่ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับ หรือว่า scope level 1นั่นเอง เท่าที่ดูในตอนนี้นะครับคือ scope เนี่ยแบบ มันเป็นรายละเอียดผมขอวางดีกว่าวะนี่ครับมันเป็นรายละเอียดแบบไฟเว้ยทุกคนเห็นไหมมันเป็นไฟที่แบบว่าลุกโชนขึ้นมาเป็นวงแหวนขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกคนแบบรายละเอียดมันดีมากนะอันนี้ผมจะซูมให้ทุกคนดูแบบใกล้ๆเลยนะครับคือรายละเอียดเล็กๆอะแต่ไฟมันดูละเอียดมากนะครับอย่างเจ๋งโอ้ที่เกินว่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูเอฟเฟกต์สังหารดีกว่านะครับผมว่าเอฟเฟกต์สังหารเป็นยังไงนะทุกคนโอ้โคตรเท่เลยอะ มาดูเอฟเฟกต์สังหารแรกกันเลยดีกว่านะครับเอาตรงนี้ดีกว่า อุ้ยมีเสียงแบบ Phoenix ด้วยนะครับก็เป็นวงกลมวงกลมนั่นแหละอาจจะมองยากนิดนึงอีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้ตอนนี้ก็อัพมาจนถึงเลเวลที่2นะครับ ตัว skin ก็จะมีความร้อนขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับ skin ธรรมดานะเห็นไหมมันก็จะเห็นตัวความร้อนที่แผดเผาอยู่ตรงท้ายปืนนะครับต่อไป เอฟเฟกต์สังหารจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคตอนนี้ก็4 kill ไปแล้วนะครับ4 kill ก็ปีกอะไรก็มีแสงสีแดงมากขึ้นนะทุกคนเท่าที่ดูในตอนนี้นะครับแต่เสียดายกดท่าทางแล้วแบบแสงมันจะหายไปนี่ครับ คือแสงมันหายไปนะผมก็อาศัยในการ reload แล้วกัน ก็มีความร้อนที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยผมทุกคนครับโอเคต่อไปก็6 kill นะครับ โอเค6 kill เรียบร้อยโอ้โหเท่ว่ะ reload ครับ6 kill ก็ มันมีเหมือนอะไรอะเหมือนเส้นไฟปะเห็นไหมมันจะมีเส้นไฟที่แบบไหลออกมา วืบวับนิดหน่อยแต่ไฟลุกโชนเลยว่ะตอนนี้คือแบบร้อนระอุมากนะครับแต่ว่าเราสามารถอัปเกรดได้มากกว่านี้ก็คือ skin นี้มันอัปเกรดจนถึงเลเวล8หรือว่า8 kill ได้นะครับ เรียบร้อยอันนี้คือสุดแล้วนะครับผมสำหรับเลเวลแรกหรือว่าไม่ได้อัปเกรดนะครับแต่ว่า คือมันก็เวอร์แล้วนะครับผมดูดิ คือแบบไฟเยอะมากนะครับนี่ skin ยังไม่ได้อัปเกรดนะผมไม่ต้องจำเป็นต้องอัปเกรดก็ได้นะครับเนี่ยดูดิโหตอนถือวิ่งก็เท่มากเลยดูดิ โหตอนถือวิ่งอย่างเอา โหพอดูดิโอ้ยพออยู่ในที่มืดนี่คือแบบแสงเยอะมากนะทุกคนดูดิอยู่ในที่มืดนี่เห็นชัดนะครับ โหดูครับ แจ่มเวอร์แจ่มเวอร์ อยู่ในที่มืดนี่คือสุดจริงครับก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็นอัปเกรดแบบเต็มแล้วกันนะครับผมแล้วนี่คืออัปเกรดแบบเต็มยังไม่ได้ kill อะไรเลยนะครับคือยังไม่ได้ kill ยังไม่ได้สังหารอะไรเลยนะมาฟังเสียงของปากกระบอกปืนที่เก็บเสียงของระดับอัปเกรดเลเวล1ก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยเสียงโอเคนะ โอเคครับนี่ยังไม่ได้สังหารนะครับลองวิ่งดู เท่าที่ดูนะครับตอนนี้คือสีของมันเนี่ยมันสว่างขึ้น มันดูแดงขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องของไฟนะครับผมเป็นไฟที่แบบว่าติดตัวมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเห็นไหมโดยปกติตอนแรกเนี่ยมันยังจะไม่มีไฟนะครับแต่ว่าอันนี้มีไฟแล้วแต่ว่าคนละสีกับตอนแรกนะครับอย่างแจ่มเลยว่ะโหตอนถือวิ่งก็เท่มากนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองสังหารเอฟเฟกต์สักหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ แรกมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ นี่เอฟเฟกต์แรกก็เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้โอเคตอนนี้เลเวล2แล้วนะครับเลเวล2ก็ประมาณนี้เลยครับทุกคน ก็คล้ายเดิมนะครับแต่ว่ามันมีแสงของมันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ
Enemy contact.
โอเคต่อไปเอฟเฟกต์จะเปลี่ยนแล้วนะครับผมทุกคนเอฟเฟกต์สังหารจะเพิ่มสูงสุดที่4 kill แต่ว่าตอนนี้2 kill นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะ slow motion ให้ดูนะครับ
Down.
ก็เป็นไฟนั่นแหละ <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับโหแต่ว่าตอนนี้คือแสงเริ่มเยอะแล้วนะครับนี่แค่4 kill นะครับผมยังไปถึง8 kill เลยนะทุกคนทำไปเล่นโอเคต่อไปครับโป้ง นี่ครับเอฟเฟกต์สังหารสุดท้ายแล้วนะครับโอเคให้ทุกคนดูใกล้ๆแล้วกัน นี่ครับเอฟเฟกต์สังหารสุดท้ายประมาณนี้นะครับและตอนนี้คือ6 kill แล้ว ตัวปืนเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมใส่ของแต่งระดับ mythic มาแล้วด้วยนะครับสีก็ประมาณนี้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแค่มามีสีมาตัดเฉยๆนะ โอเคต่อไปครับ โอเคอันนี้เลเวล8แล้วสุดท้ายแล้วนะครับ ก็นั่นแหละทุกคนมันแค่มีสีมาตัดนะประมาณนี้นะครับ
Targets in sight.
ไม่ได้แย่เลยนะครับสวยมากตอนถือตอนวิ่งก็เอฟเฟกต์เยอะมากเหมือนกันนะครับดูดิโอ้โหเอาเรื่องว่ะสุดจัดสุดจริง พออยู่ในที่มืดเป็นยังไง โอ้โห ดูดิครับ <laughs> อย่างเวอร์ สวยมากทุกคน โอ้โหเดี๋ยวนะแล้วก็มีอะไรอีกลืมให้ดูเลยนะครับทุกคนดูกล้องเล็งนะปึ๊บเห็นไหมครับอันนี้นะครับผมความพิเศษของ skin ระดับ mythic นะครับคือถ้ากล้องเล็งตอนแรกเนี่ยเห็นไหมเลเวล1ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับกล้องเล็งนะครับแล้วนี่คือเลเวล2ครับเห็นไหมเป้าเล็งหรือว่า scope ของมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับเลเวล2ก็ประมาณนี้ มันจะเป็นแฉกขึ้นไปอย่างนี้นะครับเลเวล2นะอย่างเท่เลยและนี่คือเลเวลสุดท้ายนะครับ scope เลเวล3อย่างแจ่ม โอ้โห แต่ว่ามันก็ดูคล้ายกันอันไหนมันก็ดูง่ายไปหมดเลยครับผมบอกเลยง่ายทุกอันอันนี้ล้วนแล้วแต่ความสวยเลยนะครับ โอ้ย โคตรแจ่ม สวยมากว่ะทุกคนมีอะไรที่ผมลืมอีกปะวะผมลืมไปเลยนะครับ Stim Shot ครับผม Stim Shot มันต้องดูเร็วๆนิดนึงนะทุกคนอ่ะผมให้ทุกคนดูนะครับ ปึ๊บนี่เลยครับ Stim Shot มีแค่นี้ครับ แล้วก็มีดของเรานั่นเองนะครับนี่เลย แจ๋วเปล่า นี่คือมีดที่ได้จาก Lucky Draw นะครับ ประมาณนี้ครับผมทุกคน เอาละครับทุกคนเรื่องของ camo เนี่ยเดี๋ยวผมขอเอาไว้เป็นคลิปที่รวมกับคลิก 6 พร้อมกันเลยแล้วกันนะครับผมจะทำต่อคลิปนี้แหละจะรีบทำให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าขอบอกก่อนว่าคลิปมันยาวมากผมกลัวคลิปมันจะยาวเกินนะครับโอเคในตอนนี้ผมก็จะปรับกราฟิกสุดหมดเลยแล้วก็ไลท์ปุ่มนะครับแล้วก็ลองไปเล่นให้ทุกคนดูนะครับโดยห้องที่ผมจะเล่นเนี่ยก็เป็นห้องธรรมดาก่อนละกันเพราะว่าสิ่งที่เราเน้นที่สุดเนี่ยก็คือเน้นเรื่องของการดู skin เฉยๆนะทุกคน โอเคนะเข้าใจกันนะครับเราไม่ได้มาเน้นฝีมือในคลิปนี้มารีวิวล้วนๆเลยนะครับโอเคผมก็จะใช้เป็นกระสุนไฟนะทุกคนแล้วด่านอะไรวะเนี่ยนะฮะ โหปรับภาพอย่างนี้เล่นยากนะเนี่ยปรับสุดด้วยนะ <laughs> มือถือผมจะไหวปะวะเอาเล่นแล้ววะเนี่ย เอาดิครับผมโอ้โห อย่างสวยเลยว่ะทุกคนพอมาเล่นจริงๆอ่ะ โอ้โหโคตรแจ่ม นี่ปรับสุดนะเนี่ย frame rate อย่าง drop เลย โอ้โหเท่ว่ะทุกคนผมไม่ตัดเลยแล้วกันนะครับช็อตนี้ คือผมจะไม่ตัดเลยนะ <laughs> โอเคสวยครับ คนนั้นนะ อ้าวดิโอ้โห แค่ตอนถือแค่ตอนวิ่งนี่ก็เฟี้ยวแล้วนะเอาจริง ไปบนบ้านวะ เรียบร้อย โอเคสวย เฮ้ย โอ้สองนัดพอไม่จริงๆมันแรงมากนะผมไปเล่นใน rank ก็ได้เนี่ยดูทรงละ แต่ว่าพอจะไปเล่นใน rank เนี่ยก็ต้องแบบ แคมนิดนึงว่ะเฮ้ย โดนไปนัดนึง โอ้โหโคตรแรงแรงจัดทั้งแรงทั้งสวยในหลอดเดียวกันเฮ้ย โอ้เขาให้โอ้โห โคตรสุด เฮ้ยหลัง ฟึบ ฟึบเฮ้ยกดปุ่มไม่ค่อยติดว่ะผมไม่ได้เปิดปุ่มนะครับ มา โป้ง สองนัดพอสองนัดพอเมื่อกี้นัดที่สองยิงไม่ค่อยโดนนะครับแล้วไม่ไต่รถทำไมล่ะเพื่อน มา โป้ง โป้ง โป้งออกไม่ตุยเหรอ โป้งโอ้โหรอดว่ะ เฮ้ยกระสุนผมหมดแล้วว่ะทุกคน ขอเน้นๆได้ป่ะตัวนี้ <laughs> กระสุนผมหมดนะครับโหแค่ตอนถือมันก็เท่แล้วว่ะทุกคนก็จริงป่ะ JK ผมบอกเลยนะในโหมด BR นี่คือแบบแจ่มแน่นอนนะครับ เฮ้ยโอ้โห เอาปะล่ะเอาปะล่ะเฮ้ยตุยเปล่าโอเคสวย เอาปะล่ะเอาปะล่ะ โอ้โหโคตรเดือดโคตรเดือด ไม่เก็บด้วยผมอะเอาดิ เอาดิ โอ้สวยว่ะ ผมชอบจริงๆคนพัฒนาเกมเนี่ยผมชอบอย่างเดียวเลยผมชอบ skin เขาเนี่ยแหละ แต่ว่า นอกเหนือจาก skin ขอไปอัปเดตตัวเกมให้แบบว่ามีหลายๆด่านใน rank กว่านี้ได้ไหมแบบเยอะกว่านี้อ่ะ จริงๆผมอยากให้มีระบบสุ่มด่านมากกว่าเลือกอ่ะ จริงๆครับบางทีมันก็เริ่มเบื่อแล้วนะมีแต่ด่านเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ยโอ้โหเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ มีคนเปิดไมค์วะเนี่ย โอเคไกลๆดูอุ้ยโอ้โหข้างหน้า อุ้ยมัน คือถ้าปรับสุดนี่มีแหลกจริงๆนะเนี่ยตอนนี้คือผมติดพัดลมด้วยไงแต่พอถ้าผมไม่ได้ติดพัดลมมานี่รู้เรื่องเลยนะอย่างกับเกมคอมมาทุกคนดูดิ โอ้โหเกินไป โอ้แล้วเพื่อนเราใส่สุดว่ะทุกคนเพื่อนเราใส่สุด โอ้โหระยะนั้นยังได้ บอกเลยการแต่ง JK ผมนี่อันตรายที่สุด เฮ้ยเขาให้ผมกดอะไรไม่ค่อยติดนะครับเพราะว่าผมไม่มีปุ่ม <laughs> มองไม่เห็นปุ่ม อุ้ยเอาเรื่องว่ะผมคิดว่าวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็ต้องจะไปทำคลิปรีวิวเจ้าตัวคลิก6อีกทีนึงอันนั้นเป็น combo duo แล้วนะครับผมหรือว่า Mystic Echo นั่นเองเดี๋ยวผมก็จะไปรีวิวอีกทีนึงนะครับยังไงทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเล็กๆน้อยๆเพื่อที่ผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับขอบคุณมากๆเลยที่รับชมนะครับโอเคก่อนที่จะจากกันไปนะครับใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ